วันที่แปดแอดแอด
เออเอ้ยเช้าวันที่แปดแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำฟาร์มให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่สองหนึ่งหนึ่งนี่คือฟาร์มแตงโมของเราเนี่ยเราจะมีแตงโมกินแบบตลอดชาติปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจบบริบูรณ์ฟาร์มแตงโมโง่ๆของเราเรียบร้อย ไม่ไงเรียบร้อยแตกพอดีเลยจอบเราพอดีเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวพี่จะพามาลงอันนี้เว้ยได้ข่าวว่าตรงเนี้ยแม่งโคตรยากไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันแบบมันหลงอะทางมันเป็นแต่หลงมากเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำบ่อน้ำข้างบ้านก่อนแล้วกันนี่บ่อน้ำ infinity แบบเราจะได้แบบมีน้ำใช้ตลอดกาลนะแค่วางน้ำสองบล็อกพี่ก็จะใช้น้ำได้แบบตลอดกาลไม่พึ่งมันอะไรกับเรานักหนาเนี่ยเดี๋ยวก็จับมาเป็นสัตว์เลี้ยงซะเลยเนี่ยบ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะนี่อะไรของมันวะทำอะไรของมันวะอ๋อมันหาน้ำผึ้งครับน้องเอ้ยอ๋อตัวโคตรใหญ่เลยไม่อะไรว่าตูดเปียกว่ะ <laughs> ผึ้งตูดเปียกอะไรย้อยมันย้อยฉี่แตกแล้วนี่ผึ้งจ๋าเป็นอะไรเนี่ยฉี่แตกครับผมผึ้งฉี่แตกอ้าวหายไปแล้วแม่งตัวโคตรใหญ่เข้าได้ไงวะเนี่ยหลังแค่นี้เองมันจับไม่ได้ต่อยมันมันก็ต่อยเราสิวะ โอเคได้น้ำ infinity แล้วฮะอืมสวยมากต่อไปพี่จะทำฟาร์มแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟักทองแล้วกันนะแบบให้บ้านเราแบบมันดูเจริญแบบเหมือนมีคนอาศัยอยู่อะอารยธรรมอะเดี๋ยวเหมืองเดี๋ยวพี่ค่อยไปลงต่อแล้วกันต้องสร้างให้มันดีๆเลยไหนๆก็เล่นแล้วต้องเล่นให้มันดีๆเลยครับผมทำเลดีมากเลยนะบ้านเราตรงนี้เนี่ย ไอตัวนี้อีกแล้วอะไรของไอ้ผึ้งน้อยเนี่ยอ๋อหาดอกไม้ว่างั้นเถอะพี่มันบินตามครับผมน้องมันบินตามพี่อ๋อพี่ถือดอกไม้นี่มันบินตามด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินด้วยเอาอีกไหมแล้วอีกตัวไปไหนอะน้องน้องผึ้งอีกตัวไปไหนอะอ่าพี่ปลูกดอกไม้ให้แล้วกันน้องจะไม่ต้องบินไกลนะผึ้งน้อยผึ้งน้อยปึ๊บอ่ะดอกเหลืองไม่พอดอกแดงด้วยอ่ะอ่ะฟาร์มตรงนี้นะผึ้งนะโอเคอย่ามาบินหาบ้านเราอีกแหละเข้าใจไหมน้องมันน่ารักดีนะแต่บางทีมันก็น่าเตะเหมือนกันนะมันจะบินเข้ามาในบ้านพี่ทำไมก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยม้าชะไนพี่ว่าพี่อาจจะต้องขังม้าไว้ก่อนนะเผื่ออนาคตพี่จะได้แบบเอาม้าไปขี่ไงแต่กลัวมันจะไปก่อนนะนี่ม้ารอก่อนดิม้าปึ๊บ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 อย่าออกไป อีวิขังมันไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยเย็ดเคมีแขกมาเยือนที่บ้านเราด้วยดูฮะ <laughs> นี่เป็นพ่อค้าเงียบๆมีอะไรบ้างฮะนี่อะไรครับผมมันมาพร้อมกับเจ้าของมันมาดูดิกับลามะใช่ไหมแต่พี่จะฆ่ามันเว้ยพี่จะเอาเชือกไม่ไงไม่ไงเฮ้ยมันยิงกระสุนปรมาณูเอาแตกยิงไม่เข้าหรอกไอ้หนุ่ม อ้าว ถุยน้ำลายใส่พวกนี้นี่ อะไรเอาเอายังยังเอาอยากตายเหรอเฮ้ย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 เสียเลือดด้วยเอ้าอยากตายเลยไงเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งเฮ้ยเลิกยังเลิกถุยยัง เอาเอาทำบ้าเลยมันเนี่ยเฮ้ยเลิกถุยได้แล้วจะจับมาเลี้ยงเนี่ย ยังยังไม่ไงเราอือหือบอกให้เลิกถุยเออดีมากอย่ามาแย้มกับเทพเจ้า เอาเอาเอาเชี่ยนี่เฮ้นี่อุตส่าห์ไว้ชีวิตอุตส่าห์ไว้ชีวิตไหนเพื่อนเองไปไหนเอาไอ้นี่ก็ไม่เลิกไอ้นี่ก็ไม่เลิกเอาชิบหายถูถูไม่ไงไม่ไงตายกันทั้งคณะตายกันทั้งครอบครัวตอนนี้พี่ได้เชือกมาแล้วเดี๋ยวพี่จะลากม้ามาไว้เลี้ยงด้วยนะแม่งของเต็มตัวเลยเย็ดเป็ดเอ้ยโอเคปักไปตรงนี้แป๊บหนึ่งเอามา มาเราจะเก็บนายไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วล่ะเข้าใจไหมมาเร็วม้าเราจะเอานายมาอยู่ตรงนี้ไอ้ม้าอุ้ยม้าพยศม้าพยศนี่ผูกตรงนี้เลยละกันดีมากอยู่ตรงนี้นะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีวะเนี่ยชื่ออะไรดีแกชื่ออะไรดีเจ้าม้าชื่อไอ้ปอดแหกแล้วกันนะโอเคนายชื่อเจ้าปอดแหกแล้วกันเดี๋ยวเราทำให้มันรักเราก่อนนะโอเคปุ๊บไปขี่โอ้ยมันพยศครับผมมันพยศขี่ก่อน ไอ้อยู่เฉยๆสิวะทำให้มันรักเราก่อนแล้วกันให้มันขึ้นรูปหัวใจในการจับม้าเป็นไงรักเราขึ้นไหมเฮ้ยมันพยศอีกแล้วเว้ยอยู่เฉยๆอุ้ยนั่นไงผึ้งน้อยออกมาแล้วนี่ถ้าไม่ให้เราขี่หลังก็จะฟันนายนะถ้าไม่ให้เราขี่ อยากตายเลยไงแกนะมันเป็นม้าของฉันซะไอ้ปอดแหก เชียนี่ เชียนี่สักทีเถอะ แม่งเป็นอะไรของมันวะเฮ้ยได้แล้วครับผมว้าเพื่อนดีๆที่สุดตลอดไปเฮ้ยเห็นไหม อะไรหมูมองทำไม <laughs> พอถามว่ามองทำไมแม่งก้มหน้าเลยนะโอเคมืดแล้วด้วยเข้าบ้านดีกว่านอนนอนปึ๊บให้ปึ๊บเอ้ยเยี่ยมไปเลยครับผม
โปรดติดตามตอนไปต่อ